ในโลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทุกวินาทีคือก้าวสำคัญที่กำหนดอนาคตของเรา การบริหารราชการจึงได้นำระบบดิจิทัลและแพลตฟอร์มออนไลน์มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้การบริการประชาชนมีประสิทธิภาพ โปร่งใส ทันสมัย และสามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ตระหนักถึงความสำคัญของเทคโนโลยีในการบริหารราชการ การประยุกต์ใช้ระบบดิจิทัลและแพลตฟอร์มออนไลน์ ช่วยยกระดับการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใส ทันสมัย และตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ตลอดจนสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้และการบริการสาธารณะในยุค 4.0 จากผลการพัฒนาแบบคู่ขนาน ยกระดับการปฏิบัติราชการสู่การบริการที่เป็นเลิศ ส่งผลให้ สถานศึกษา มีการดำเนินงานเป็นระบบมากขึ้น มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย สนับสนุนการทำงาน ทำให้การวางแผนและติดตามผลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บุคลากร ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการทำงานแบบคู่ขนาน ช่วยเพิ่มศักยภาพด้านทักษะการทำงาน มีความรู้ในการใช้เครื่องมือดิจิทัล รวมถึงความสามารถในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคสังคมออนไลน์ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ที่ทันสมัย ครอบคลุม และหลากหลายมากขึ้น ทั้งในด้านความรู้ ทักษะ การคิดวิเคราะห์ การนำเทคโนโลยีมาใช้สนับสนุนการเรียนการสอน ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้สะดวก รวดเร็ว มีความยืดหยุ่นในการเรียน นอกจากนี้ ผู้เรียนยังได้รับโอกาสในการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล การทำงานเป็นทีม การแก้ไขปัญหา ส่งผลให้มีความพร้อม และสามารถปรับตัวได้ดียิ่งขึ้นต่อความเปลี่ยนแปลงในยุค 4.0 สังคมและชุมชนสามารถเข้าถึงบริการและกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษาได้ง่ายขึ้น ส่งผลให้เกิดความร่วมมือ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและชุมชนอย่างยั่งยืน การพัฒนาแบบคู่ขนานจึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้การบริหารราชการมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับ และตอบสนองต่อความต้องการของทุกฝ่ายได้อย่างแท้จริง เช่น โครงการอ่านดีมีความสุข ที่มีข้อมูลเชิงประจักษ์ในการดำเนินงาน มีการสมัครสมาชิกนักอ่านในทุกตำบล พร้อมทั้งบันทึกสถิติการอ่านอย่างเป็นรูปธรรม
สกร.ระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู มุ่งมั่นยกระดับการให้บริการที่เป็นเลิศ ด้วยแนวทางการพัฒนาแบบคู่ขนาน